อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่ง จังหวัด จันทบุรี เรากำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพอีกแล้วครับเพราะว่าวันนี้จะต้องไปส่งพี่โด้ ไปกี่วันเนี่ย
ไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนด มึงมีกำหนดมึงต้องกลับมาอยู่กับกู ไปกี่วัน
ไม่บอก
เร็ว
ไอ้อ้วน
ไปกี่วัน
ไปสิบปี
สิบปีบ้านมึงอ่ะ มันกวนตีน ไปไม่กี่วันหรอกมันก็มา ขยันกลับเหลือเกิน แค่นี้
คนมีเงิน
อะไร
คนมีเงิน
คนมีเงิน อ้าว เอาไม้กูเลย แล้วเจอที่กรุงเทพครับ ไปละเที่ยวแถวบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์แล้วนะครับทุกคน จริงๆมาตั้งนานแล้วล่ะ ไปเดินโตเตะโตเตะอยู่ จริงๆต้องบอกว่าเรามากันบ่อยมากๆนะซอยนี้ ดอนเมืองอ่ะสงประภา เรามานอนแถวนี้กันบ่อยมาก มาจนชินแล้วอ่ะ จริง
พอเป็นแล้ว
มาจนเป็นแล้วที่แต่จริงๆแล้วผมมาเคยมาก่อน เมื่อก่อนผมซ้อมดนตรีอยู่แถวนี้ บ้านเพื่อนผมอดีตเพื่อนผมอยู่ข้างใน ข้างในนู่น เข้าไปข้างในอีก ก็เลยเป็นอันว่า ชินกับที่ที่นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะคุ้นเคยกับซอยนี้เป็นอย่างดี พอเมื่อก่อนบ้านอยู่แถวนี้ บ้านผมมาอยู่ตรงนู้น แล้วก็มาซ้อมดนตรีที่นี่ มาบ่อยมาก หลังจากหลังจากเลิกเล่นดนตรีก็ไม่เคยมาซ้อมดนตรีแถวนี้อีกเลย นี่เรากำลังจะออกไปหาข้าวกินนะครับ แต่ยังไม่รู้จะกินที่ไหน ปกติจะกินข้างใน แต่วันนี้จะเปลี่ยนแนว ออกมาแถวหน้าปากซอยเพราะมันใกล้ มันใกล้ดี ครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้เรามากินไข่นะเรากินที่ดอนเมือง
จริงๆที่บ้านเราก็มีนะร้านเนี้ย ทานะซูชิอะ สาขาดอนเมืองนะทุกคน ขายไงครับป้า
ขีดละหกสิบจ้า
ถึงยังไงครับผม
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาท อ่า ครับแล้วก็
อันละหกสิบค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ่ายเดี๋ยวนี้เสียงเคารพ
ห้องเรา พี่โดเป็นคนจอง พี่โดเป็นคนจองนี่ แขวน นี่อะไรเนี่ยกางเกงใน อันนี้คืออันนี้คือห้องน้ำ
มาขายอะไร
เปิดให้ดู เปิดให้ดูห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำนะทุกคน อันนี้ก็คือที่นอนของเรา ราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยสี่สิบบาท
ตีสี่
โอเค เดี๋ยวเราก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับ ทำนู่นนี่นั่นโน่นบาบาบาใดๆก็ตาม
ตีสี่
และเดี๋ยวตีสี่ก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะไปส่งพี่โด้แล้ว เพราะว่าเราคงไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันหรอกวันนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี กรุงเทพเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นพื้นที่สีแดง เพราะฉะนั้นออกจะเดินออกไปโลดแล่นข้างนอกมากๆไม่ได้ เดี๋ยวเกิดโป๊ะเชะแจ็คพอตปุ๊บปั๊บรับโชคขึ้นมาก็จะซวยกันทั่วหน้า ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากไปไหนนะ แต่พวกเราไม่มีตังค์เฉยๆ <laughs> แต่ว่าเงินเดือนเพิ่งออกมาเพิ่งออกมาได้ห้าวันหมดแล้ว ตกลงนี่คือ มึงจะกลับบ้านทำอะไร
กลับบ้านไป
ดัง
กลับบ้านไปทำบุญให้ตา
ๆแล้วไงต่อ
ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรต่อ แล้วมึงจะกลับมาเมื่อไหร่
ถ้ามีเงินถ้ามีถ้ามีคนโอนเงินให้กลับเร็วก็ จะกลับเร็ว ถ้าไม่มีคนใครใครโอนเงินให้กลับเร็ว ก็กลับช้า
มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม พรุ่งนี้บินกี่โมงเนี่ย
พรุ่งนี้ผมบินหกโมงห้าสิบ แต่ต้องไปประมาณตีห้า เพราะว่าต้องเช็คอินก่อนสี่สิบห้านาที
โอ้ยง่วงแล้วทุกคน ขอตัวกันไปนอนก่อนนะเพราะว่าเราออกมาตั้งแต่ออกจากจันทร์กันมาตั้งแต่ตั้งแต่เช้าอ่ะ เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่เช้าอ่ะ แล้วนี่ก็สองทุ่มละ เดี๋ยวต้องตื่นเช้าอีก นอนก่อนแล้วล่ะง่วง อ่ะไป ฝันดีทุกคน โอ้ มืดตื้อๆเลยว่ะ เขามีสองคูหา เขามีสองคูหา ใส่รองเท้าก่อน
ไม่เจออะไรแล้วนะ
ไม่
ไม่ได้นะ
ผมไม่ลืมอะไรคุณลืมเปล่าบัตรประชาชนอ่ะ
ไม่ลืม อะไร
เฮ้ยอันนี้ก็อันนึง
ไม่เข้าสาร
อันนี้ก็อันนี้ก็อีกอันดีมอะไรเนี่ยดีมสเปซ อุ้ยลืมใส่แมส ใส่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนว่ามันใกล้แค่ไหนใกล้กับคราวที่แล้วอีกอะ อยู่แถวสงประภาสอง นี่ถึงตอนนี้เรามาถึงอาคารส สองแล้วนะครับ พอมาถึงอาคารสองปุ๊บเราก็เห็นความสว่าง <laughs> ตอนนี้เราก็ปล่อยให้พี่โดไปเช็คเช็คอินนะครับ แล้วเราก็นั่งรอให้พี่โดไปเช็คอินก่อนแล้วเราก็นั่งรอ คนเยอะมากนะ ทำเป็นเล่นไปทุกคน เห็นปะ ทำเป็นเล่น มันเขาคงไปเที่ยวกันนะเพราะมันจะสงกรานต์แล้วไง อาจจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะ อาจจะเป็นแบบกลับบ้านหรือเป็นทัวร์เที่ยวก่อนสงกรานต์ ตอนนี้พี่โดก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ
ร้อยหกโมงยี่สิบ ประตูเจ็ดสิบหก ดอนเมืองสกลนคร
ตอนนี้เรามากินข้าวกันแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารร้านข้าวในท่าอากาศยานกี่บาทเนี่ย
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเหรอ สองอย่างสี่สิบ นี่คือร้านในท่า ร้านในท่าอากาศยานนะครับสองอย่างสี่สิบเองอร่อยด้วยนะรสชาติดี เดี๋ยวให้ดู เห็นเปล่า คือทางดีๆอ่ะ
ครับผม แล้วค่อยเจอกันใหม่ คลิปหน้า
ต้องร้องไห้หรอกเดี๋ยวก็เจอกัน <laughs>
คิดถึงมึง
จะร้องไห้ทำไมอ่ะ
โอ้โหคนโคตรเยอะเลย
ใช่คนโคตรเยอะเลยก็มันจะสงกรานต์ไงก็กูบอกแล้วกลับตอนนี้ดีแล้ว เนี่ยเพราะว่าคนก็ต้องทยอยกลับ ดูความเยอะของคน ประชาชนเยอะมาก
กลับแล้วครับกลับแล้ว ตั้งใจทำงาน ขับรถดีๆอ้วนเออ พ่อเก็บก่อนนะ
นางเข้าเกตแล้วจ้ะ ยังไม่หกโมงเลย ด่วนไปไหนวะ คนเยอะมาก ไปแล้วพี่โดไปแล้ว ต่อไปก็เป็นตาเรา แต่เราไม่ได้บินนะครับ เรานั่งรถจันไม่มี นั่งรถกลับ เราออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคนเรามารอรถบัสแล้ว มันมีป้ายรถบัสอยู่ แล้วตอนนี้ผมก็กลับมาถึงจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาทำงาน นะครับ ทันพอดีเลย ไม่ใช่ทันพอดีหรอกผมมีเวลาอีกตั้งเยอะนะ เพราะว่าผมถึงจันทร์ก็คือเที่ยงพอดีนะครับ ก็ขึ้นรถตอนเจ็ดโมงถึงนี่ก็คือสิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาถึงบ้าน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมก็จะขึ้นไปรับพี่โดนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลงหลังประมาณสงกรานต์ ก็เกือบเกือบพี่โดจะกลับบ้านแล้วแหละ นะครับเอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็คลิปช่วงนี้อาจจะห่างๆหน่อยนะ เพราะว่า สถานการณ์โควิดไม่ค่อยดีนะครับ ก็อาจจะต้อง ห่างๆหน่อย ดูแลตัวเองก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ยังไม่ต้องรีบมาเที่ยวก็ได้นะครับ เอาไว้ให้มันซาก่อนแล้วค่อยมาก็ได้นะครับ เพราะว่า คุณก็ปลอดภัย เราก็ปลอดภัยด้วยเช่นกัน และเจอกัน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ